สวัสดีครับน้องโอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ
วันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วที่เราลงไปใน YouTube นะครับ เหมือนจะเป็นทำเอสเปรสโซ่เย็นนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูเขาก็ขอในเรื่องของ มอคค่าเย็นของสูตรทางร้านนะครับว่า เรามี สูตรยังไงบ้างวันนี้เราก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าเราทำอะไรบ้างนะครับมาติดตามชมกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาสกัดตัวกาแฟก่อนที่เราจะไปชงเป็นเมนูนะครับ ซึ่งกาแฟที่เราใช้นะครับสำหรับกาแฟนมของทางร้านเรานะครับก็จะเป็นกาแฟคั่วกลางไปเข้มนะครับเป็นบราซิลซันโตสนะครับออกโทน nutty ช็อกโกแลตนะครับตอนนี้สู้กับนมได้ดีเลยนะครับเรามาสกัดกันเลยนะครับ
โอเค
ก่อนอื่นก็ต้องเทตัวนี้ก่อน
แล้วก็สกัดเลย
สังเกตว่าจะอยู่ที่ 20 กรัมนะครับกาแฟที่เราใช้นะครับ
แล้วเวลาเราสกัดนี่เราสกัดออกมากี่กรัมครับ
เราจะสกัดตัดที่ 38 กาแฟก็จะได้ประมาณ 40-41 กรัมนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเตรียมเบสแล้วก็ชงให้ออกมาเป็นมอคค่า1แก้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทางร้านนะครับชงให้ลูกค้าเป็นหวานน้อยซึ่งไซรัปที่เราจะใช้เป็นไซรัปตัวนี้เลยครับเป็นช็อกโกแลตนะครับเราก็จะใช้ไปทั้งหมด15 กรัมนะครับ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยในช็อตกาแฟครับใส่ไปในช็อตกาแฟเพื่อที่เราจะคนแล้วก็จะทำให้ตัว
อ๋อครับ
ไซรัปเนี่ยละลายนะครับไปด้วยกันนะครับสำหรับนมนะครับที่เราใช้ก็จะเป็นนมผสมของทางร้านนะครับใช้ไปทั้งหมด120 กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาคนตัวช็อตกาแฟกับซอสนะครับ
แล้วถ้าเป็นหวานปกติอ่ะ
ปกติเราจะเพิ่มไซรัปให้ลูกค้าอีก1ปั๊มนะครับ
อ๋อไซรัปก็คือธรรมดาเลย
ไซรัปธรรมดาเลย
ครับ คนให้เข้ากันเนาะ
คนให้เข้ากันเลยครับ
อ่า
ครับต่อไปนะครับเราก็จะใส่น้ำแข็งเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาให้ลูกค้านะครับ ได้แล้วนะครับมอคค่าครับ
มอคค่าไม่หวานแล้วครับ
สำหรับมอคค่าไม่หวานนะครับเราก็จะมีสูตรให้กับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับสูตรมอคค่าไม่หวานของทางร้านนะครับเราจะใช้เป็นโกโก้นะครับทั้งหมด2กรัมเราก็จะใส่ไปในช็อตกาแฟเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปเลย ประมาณนี้นะครับ เราก็จะคนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ คนให้ละลายเข้ากันให้ดีเลยนะครับไม่งั้นโกโก้จะเป็นก้อน ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้ากันแล้ว สำหรับตัวนมนะครับเราก็จะใช้เหมือนเดิมเลยทั้งหมดเป็นนมผสมนะครับ120กรัม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ช็อตนี้เทลงไปเลยเหมือนเดิม
แค่นี้เลยง่ายๆนะครับนะ
ง่ายๆนะครับสำหรับสูตรไม่หวาน คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งเหมือนเดิม ได้แล้วนะครับมอคค่าครับ